ก็พูดตั้งแต่ว่าต้นตอนะเราพูดตั้งแต่ต้นตอที่หรือลวงลังอันยิ่งใหญ่คือภาคอีสานได้แก่หลวงปู่มั่นหลวงหลวงปู่เสาที่เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดธรรมทั้งหลายนั้นพระทั้งหลายที่ไปปฏิบัติบรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ได้อาจได้ทำมาเป็นครูเป็นอาจารย์สอนพวกเหล่านี้ มีตั้งแต่ออกมาจากหลวงปู่มั่นทั้งนั้นเอายกตัวอย่างเป็นชื่อเป็นนามเลยก็ได้ อย่างปัจจุบันที่เพิ่งล่วงไปล่วงไปนี้คือใครบ้างเราก็รู้อย่างท่านอาจารย์พรหมมาจาก จังหวัดเชียงอยู่ที่อุดรไปบำเพ็ญสมณธรรมเรียกว่าบรรลุธรรมขึ้นมาเป็นเพชรน้ำหนึ่งท่านอาจารย์ขาวท่านอาจารย์ฟั่น ท่าน หลวงหลวงปู่แหวนหลวงปู่คำดีเหล่านี้เวลาท่านล่วงไปแล้ว อัฐิของท่านกลายเป็นเพชรเรียกว่ากลายเป็น พระธาตุไปหมดนี่จึงเรียกว่าเพชรน้ำหนึ่ง ครูบาอาจารย์เหล่านี้ออกจากหลวงปู่มั่นทั้งนั้นนี่แหละที่ว่าพระมาจากภาคอีสานมากมากเพราะมีสาเหตุได้มากเราจึงยอมรับทันทีนี่แหละเวลาท่านมาปฏิบัติท่านก็ไม่ได้ปฏิบัติเพื่อผู้ใดปฏิบัติเพื่อท่านก่อนคนเราเมื่อมีสมบัติเงินทองเข้าของ อยู่ภายในตัวแล้วประกอบกับความมีธรรมธรรมในตัวเองแล้วก็ต้องมีความเมตตาสงสารต้องเฉลี่ยเผื่อแผ่กันไป ธรรมท่านก็เลยแจกจ่ายมาเป็นครูอาจารย์ที่นั่นบ้างที่นี่บ้างมีทุกแห่งทุกหนทั่วประเทศไทย มีแต่ครูอาจารย์แนะนำสั่งสอนนี่เบื้องต้นท่านไม่ได้ตุตั้งใจแต่เมื่อผลเกิดขึ้นจากภายในจิตใจแล้วความเมตตาก็มาตามเขาตามกันมาท่านจึงแนะนำสั่งสอนอย่างที่หลวงตานี้ก็เหมือนกัน การปฏิบัติตนก็เอาอย่างสุดเหวี่ยงเลยจนกระทั่งหายสงสัยทุกอย่างแล้ว นี่นะพูดเอาย่อๆนะ เราได้หายสงสัย ความสงสัยสนเท่ที่มีอยู่ในหัวใจไปกราบเรียนหลวงปู่มั่น ท่าน เทศให้ฟังอย่างถึงใจมาปฏิบัติก็เป็นอย่างที่ท่านสอนจริงๆเปิดโล่งออกหมด เรื่องมรรคผลนิพพานหายสงสัยอยู่ในหัวใจนี้หมดบุญบาปนรกสวรรค์ถามหาอะไรพระพุทธเจ้าไม่ใช่ศาสดาตาบอด สอนโลกด้วยความตาบอดลูบๆคลำๆจูงสัตว์โลกให้ลงนรกทั้งว่านรกไม่มีมีนั่น ได้หรือพิจารณาสิ นี่เดี๋ยวนี้กิเลสมันฉลาดแหลมคมมากมันจูงสัตว์โลกปิดหูปิดตาซะก่อนแล้วจูงว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีนี่นี่กิเลสตัวเป็นข้าศึกต่อธรรมของพระพุทธเจ้าที่ทรงประกาศมานานแล้วว่า บาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี นิพพานมีนี่คือ ความจริงมีประจำอยู่ในวัฏฏะสงสารอันนี้พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้รู้อันนี้เอง อันใดเป็นภัยก็ ก็ทราบว่าเป็นภัยอันใดเป็นคุณทราบว่าเป็นคุณเช่นบาปนรกเปรตผีประเภทต่างๆล้วนแล้วตั้งแต่สิ่งที่เป็นภัยพระองค์ก็สอนทางเดินของมันต้นเหตุที่จะไปเป็นบาปเป็นกรรมได้รับความทุกข์ความร้อนตกนรกอเวจีเพราะการทำบาปอย่าทำบาปเนี่ยท่านก็สอนให้งดเว้นถ้างดเว้นการทำบาปเรื่องความชั่วทั้งหลายจะไม่มาแผดเผาเราเพราะเราไม่สร้างเหตุไว้ผลก็ไม่มีนี่แต่ว่าการ เรียกว่าไปเรื่องสวรรค์อันนี้ก็เหมือนกันเอาสวรรค์เป็นเครื่องหมายหรือเป็นสายทางเป็นที่อยู่ของผู้ที่มีจิตใจเป็นธรรมมีความรักใคร่ใกล้ชิดต่ออัตต่อธรรมทำบุญให้ทานวันหนึ่งคืนหนึ่งพุทโธธัมโมสังโฆไม่ขาดจากใจนึกพุทโธธัมโมสังโฆแม้ที่สุดเวลาจะนอน ต้องกราบไหว้พระซะก่อนแล้วมาทำความสงบจิตใจด้วยพุทโธให้เป็นน้ำดับไฟใครจะเอาพุทโธก็ได้ธัมโมก็ได้สังโฆก็ได้ตามแต่ความถนัดแล้วมานำมาบริกรรมติดติดกันอยู่ภายในจิตใจมีสติเป็นเครื่องคุ้มครองรักษาจิตใจจะสงบเย็นสงบเย็นบางรายจะอาจจะแสดงความแปลกประหลาดและอัศจรรย์ขึ้นที่ใจก็ได้ในไม่ช้าในไม่ช้าเป็นได้ไม่สงสัยเพราะเป็นทางเดินที่ถูกต้องแล้วนอกจากเราไม่เดินเราไม่ทำมันก็ไม่เกิดแหละธรรมพระพุทธเจ้ามีมานานขนาดไหนมันก็ไม่เกิดเรื่องธรรมไม่เกิดเพราะเราไม่ขนขวายกิเลสนั่นเราขนขวายทุกวันตื่นตื่นนอนขึ้นมาวิ่งตามกิเลสแล้วความโลภลากไปความโกรธลากไปราคะตัณหาลากไปกิเลสประเภทต่างๆต่างตัวต่างลากถ้าหากว่ามันเขาลากไปแล้วขาดไปขาดไปร่างกายของเรานี้ไม่มีอะไรเหลือเลยกิเลสลากทั้งวันมันจะเอาเนื้อเอาหนังมาจากไหนทนต่อการลากการเข็น ที่แรกถลอกปอกเปิกต่อมาก็ถึงถึงหนังแล้วก็ถึงเนื้อถึงเนื้อถึงกระดูกพังไปหมดในร่างกายของเราเพราะกิเลสลากไปลากไปนี่ กิเลสมันลากอย่างนี้นี่เราคิดเรื่องเรื่องกิเลสมันลากไปเป็นยังไงทุกข์ไหมเราจะคิดถึงอรรถถึงธรรมเพื่อฉุดลากตัวเอง ย้อนกลับคืนมาไม่ให้กิเลสลากไปได้รับความทุกข์ทรมานนั้นทำไมมันจะถือว่าเป็นความลำบากเวลากิเลสลากคนลงลากสัตว์ทั้งหลายลงนรกจมอยู่นั่นกี่กัปกี่กัลป์ไม่ทำไมไม่คิดว่าลำบาก สัตว์โลกใครจะใครจะไปตกนรกแต่ไปตกเพราะอะไรก็เพราะเชื่อกิเลสหลอกลวงว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนั่นเองว่านรกไม่มีแล้วทำลงไปก็ผู้ทำมีอยู่นั่น ผลมันจะไปไหนมันก็เกิดขึ้นอยู่กับบุคคลทำชั่วก็ลงทางชั่วทำดีไปทางดีนี่เรื่องธรรมของพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้อย่างนี้จึงพาให้พากันทำความสงบใจเราเป็นชาวพุทธศาสนา ของเรานี่เป็นศาสดาชั้นเอกไม่มีแล้วในโลกทั้งสามนี้จะมีเหมือนพระพุทธเจ้าของเราซึ่งเป็นผู้สิ้นกิเลสแล้ว กิเลสไม่มีในพระทัยเลยสอนโลกด้วยความแม่นยำโลกวิทูรู้แจ้งเห็นจริงโลกความดีความชั่วทั้งหลายภายในภายนอกรู้ตลอดทั่วถึงนั่นอาโลกวุตปาดีสว่างจ้าอยู่ตลอดเวลาคือใจของพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายในนามของท่านเป็นศาสดาที่เป็นคู่ควรกับการสอนโลกท่านก็สอนเต็มเม็ดเต็มหน่วยกระเทือนประเทศไทยเรามานี้กี่ปีแล้ว เราได้รู้สึกตัวเรื่องอย่างไรหรือบ้างหรือแต่พอกิเลสกระซิบเท่านั้นเราวิ่งแล้ววิ่งแล้วนี่ที่มันจมนะเออถ้าทำเตือนอยู่ประกาศลั่นโลกอยู่ก็ไม่เห็นเป็นความสำคัญ ไม่ได้สำคัญเท่ากิเลสถ้ากิเลสกระซิบทีเดียวโอ้ยมีห้าขาไปหมดอยากมีอีกสักสิบขาไม่พอไปยืมขามาอีกวิ่งตามกิเลสไม่งั้นไม่ทันกันเราก็ไม่ไม่มีทางอื่นที่จะบอกขาคนมันไม่มากนะให้ไปยืมขาบุ้งกือนั่นมาวิ่งว่างั้นเลยนะแล้วขาบุ้งกือมันก็เดินช้าๆมันก็ไม่ทันใจเลยจะเอาไงมันมีแต่เรื่องกองถูกที่เราวิ่งตามกิเลสนั่นเนี่ยการวิ่งตามกิเลสมันรวดเร็วอย่างนี้นะแต่วิ่งตามบาปตามธรรมมันอืดอาดเหนื่อยหน่ายไม่อยากไปเนี่ย การทำบุญให้ทานมีเงินมาเท่าไหร่ก็ไม่อยากทำบุญให้ทานอยากเอาไปทำตามความชอบใจความชอบใจคือกิเลสหลอกไว้แล้วกิเลสเอาไปถลุงนี่เป็นอย่างนั้นนะมีเท่าไหร่ได้มาเท่าไหร่ก็หมดไปหมดไปเพราะ ความไร้สาระไม่เป็นประโยชน์แก่ตนนี่เราต้องแยกเราเป็นลูกศิษย์ตถาคตความดีทั้งหลายความสุขความเจริญเราหวังด้วยกันทุกคนแต่ทางใดที่เป็นทางที่เกิดความสุขความเจริญก็คือทางของธรรมนี่เองท่านสอนไว้เรียบร้อยแล้วกระเทือนโลกนี้มาได้ สองพันห้าร้อย ตัวกว่าปีนี้แล้วพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาตาบอดเที่ยวหรือจึงเราจึงเชื่อถือท่านไม่ได้กิเลสมันแหลมคมขนาดไหนมันตาบอดหรือตาดีทำไมไม่ได้ถามโคตรถามแท้มันบ้างกิเลสในแกพวกแกนะตาดีหรือตาบอดมันจึงจูงพวกฉันพวกฉันได้จมูกมีกี่กี่คนจนกระทั่งพวกฉันน่ะ ไม่มีจมูกแล้วเวลานี้ถูกกิเลส สนตะพายแล้วลูกจูงไปจูงไปจิ้มจมูกของเราก็ขาดหูของเราก็ขาดเพราะจิ้ม กิเลสจูงเอาหูข้างนี้ขาดแล้ว เอาส่งหูทางนี้ก้มหูทางนี้ไปเอาหูนี้จูงหูนี้ขาดอีกแล้วก็ต่อไปมันก็จูงคอจูงขาตัดแข้งตัดขาขนาดนั้นยังไม่รู้โทษของมันอยู่เหลือเป็นพิจารณาที่พวกเราโง่ขนาดไหนลูกศิษย์ตถาคตแท้ทำไมจึงโง่ต่อ กิเลสเรานักหนาไม่ได้ลึกตัวในความดีงามและผิดถูกชั่วดีประการใดเลยนี้เราไม่ได้เป็นมนุษย์เต็มบาทเต็มเต็งนะขาดอย่างน้อยขาดห้าสิบสตางค์ให้แก้ไขได้แปลงเพิ่มเติมขึ้นอีกให้ได้หกสิบเจ็ดสิบสตางค์ขึ้นไปเอาจนกระทั่งถึงได้มนุษย์เต็มบาทเต็มเต็งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นตามทางของพระพุทธเจ้าเราจะเป็นที่สมบูรณ์แบบ และเป็นที่พอใจอยู่ในโลกนี้เราก็เย็นใจเมื่อได้สร้างธรรมสร้างคุณงามความดีตามทางของศาสนาแล้วจะไม่ทำโลกให้เดือดร้อนไม่ทำเราให้เดือดร้อนไอ้ตามกิเลสนั่นสิมันเดือดร้อนอยู่ตลอดเวลาหาความสุขความสบายไม่ได้แล้วก็หวังกันทั้งวันทั้งคืนทั้งปีทั้งเดือนหวังเท่าไรก็ผิดหวังผิดหวังก็ยังไม่เห็นโทษเห็นภัยของกิเลสนี่มันเป็นยังไงนี่ธรรมท่านเตือนอยู่ให้พากันพินิจพิจารณาทุกคนทุกคน ไม่อย่างนั้นจะจมไปนะวันคืนปีเดือนมืดแจ้งมันมีมาตั้งกับตั้งกันไอ้เรานี่ที่ที่มันตกทุกข์ได้ยากมันไม่เหมือนกับมืดแจ้งนะมันเป็นทุกข์จริงๆตกอยู่ในนรกกี่กับกี่กันจิตนี่ไม่จีผายมันก็ทนทุกข์ทรมานอยู่นั่น แล้วนานเท่าไหร่ขึ้นมาอีกประมาทอีกลงไปตกอีกแล้วว่านรกไม่มีอีกเจ้าของนั่นตกนรกที่ว่าไม่มีมีเวลาไปเจอเขาแล้วมีหรือไม่มีเจ้าของเป็นผู้ผู้รับกรรมเองเนี่ยมันน่าเข็ดหลาบทำไมไม่เข็ดหลาบพุทธเจ้าเข็ดหลาบแล้วนะที่มาสอนโลกนี้สอนด้วยความเข็ดหลาบต่อความชั่วความเดือดร้อนความทุกข์ทั้งหลายนะ สอนในทางที่ดีพระองค์ก็ทรงบรมสุขทรงทำบรมสุขแล้วนิพพานังปรมังสุขขังไม่มีความสุขใดที่จะยิ่งกว่าพระนิพพานพระนิพพานเป็นความสุขเลิศเลอสุดยอดแล้วนี่พระพุทธเจ้าก็ทรงมาแล้วเนี่ยเห็นทั้งคุณเห็นทั้งโทษสอนทั้งคุณสอนทั้งโทษอย่างถึงพระทัยแต่มาถึงใจพวกเรามันเป็นยังไงมันไม่ถึงด้วยใจของเราใจของเราเป็นใจประเภทไหน ถ้าเป็นใจสัตว์ใจเสือใจเปรตใจมารมันก็ไม่ถึงใจถ้าไม่ใช่เรื่องกิเลสมาสอนถ้ากิเลสไม่ต้องสอนก็ได้กระซิบทีเดียวหูขาดไปเลยขาขาดแขนขาดวิ่งตามมันไม่ทัน นี่เวลานี้ก็เมืองไทยเราก็มีรถมากนะ เมืองไทยเราเรียกว่าเป็นป่าช้าเหล็กไม่มีเมืองไหนที่จะมากยิ่งกว่าเมืองไทยของเรากว้านมาซื้อมาหมดนี่ก็จะไปเอารถมาวิ่งตามกิเลสวิ่งจนตายมันก็ตายเขาขนาดนั้นไม่มีหรอกความสุขนะถ้ามาวิ่งตามบาปตามธรรมให้พิจารณาแก้ไขดัดแปลงตนเองศาสนาประกาศกังวานมานี่ทำไมจึงครึจึงล้าสมัยจึงไม่มีคุณค่าอะไรสำหรับเราคนเดียวมันอาภัพนักหรือมนุษย์เราเราคนนี้นะมันอาภัพนักหรือให้ตั้งปัญหาถามตัวเองถ้าเราตั้งปัญหาถามตัวเองแล้วจะมีข้อคิดปลดเปลื้องตัวเองและแก้ไขดัดแปลงแล้วก็เป็นคนดีได้นะเราอยู่เฉยๆไปวันหนึ่งคืนหนึ่งไม่มีความหวังไม่มีขื่อมีแปรไม่มีที่ยึดที่เกาะมัน มันเป็นยังไงพิจารณาสิ คนเราเช่นอย่างเรามาอยู่ที่เรายังมีบ้านเป็นที่อยู่ของเรามีที่ทำงานราชการงานเมืองเราอยู่ที่ไหนโรงหอโรงแรมเราก็ยังมีที่อยู่ที่อยู่แต่จิตใจของเรามันจะอยู่ที่ไหนเวลานี้นะ ตายลงไปแล้วจะไปเกิดภพใดชาติใดอันนี้เราไม่ได้ยังไม่ได้แน่ใจนะ ความดีงามนี่เท่านั้นเป็นสิ่งที่สร้างความแน่ใจให้เราคือการสร้างบุญสร้างกุศลการมีหิริโอตตัปปะ ความมีหิริโอตสะดุ้งกลัวต่อบาป คัดออกไปคัดออกไปอันไหนไม่ดีให้คัดออกอันไหนดีให้สั่งสมขึ้นมาการทำบุญให้ทานจะพากันตนีที่เหนียวนี่เป็นทางเดินของศาสดาเพื่อความพ้นทุกข์มาเหมือนกันทุกๆองค์อย่าเห็นว่าการให้ทานเป็นเสนียดจัญไรเป็นข้าศึกศัตรูต่อเรา แล้วเราจะเป็นข้าศึกศัตรูต่อตัวเองนะพิจารณาให้ให้ให้ดี เรามีมากมีน้อยเราไม่ได้เป็นเศรษฐี เรามีเท่าไหร่เราก็ให้ทานเท่านั้นการเฉลี่ยเผื่อแผ่สมบัติวัตถุสมบัติขึ้นให้ที่ไหนที่ไหนเย็นไปหมดเลยนะให้เด็กเด็กดีใจให้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ดีใจแม้ที่สุดโยนอาหารให้หมาหมาก็ยังดีใจยิ้มแย้มแจ่มใสคุ้นกับคนคนนั้นทันทีทันทีนี่แหละผลแห่งการการให้ทาน มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสเฉลี่ยเผื่อแผ่ความสุขหรือแบ่งปันความสุขให้กันและกันมีความแย้มแจ่มใสแต่ความตนีนี้ไปไหนนี่ปิดทางเลยนะไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมเพราะกลัวจะกินตับกินปอดเขาคนตนีนี่นอกจากความตนีแล้วยังมีความเอารัดเอาเปรียบเอาเอาเปรียบทุกด้านคดโกงรีดไถมีประเภทต่างๆจากกิเลสตัวหลอกลวงนี้ทั้งนั้นพากันตั้งอกตั้งใจวันนี้ก็ได้พูดถึงเรื่องหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาแล้วมาจนกระทั่งถึงเรื่องของ หลวงตามาพูดการประพฤติปฏิบัติธรรมจนกระทั่งถึง สมหวัง การสอนพี่น้องทั้งหลายเหล่านี้ใครจะว่าหลวงตาบัว เป็นเป็นโอ้อวดมดเท็จก็ตามหลวงตาบัวไม่ได้สนใจกับถังขยะเหล่านี้อันนี้มันเหมือนถังขยะทำพระพุทธเจ้าไม่ใช่ถังขยะไปสนใจอะไรกับถังขยะป่าเขามีเขาอยากว่าอะไรเขาว่าสิพระพุทธเจ้าตรัสรู้ขึ้นมาสัตว์โลกตายกองกันอย่างนี้ไปตำหนิพระพุทธเจ้าไม่ตลอดเวลาพระองค์ก็ไม่เห็นมีอะไรก็เป็นศาสดาพวกนั้นก็จมอยู่ในหมุดในคูถตลอดเวลาอย่างนี้เองความดีความชั่วมันเป็นขึ้นกับผู้สร้างเองนะเราสร้างความดีได้ความดีมาจนเป็นที่พอใจใครจะมาปัดออกให้หลุดไม้หลุดมือเราไปไม่เคยมีนอกจากเราเองเป็นผู้ดูถูกตัวเองทำลายตัวเองด้วยความไม่เชื่อถือต่อบุญต่อกรรมเท่านั้นเองทำบุญได้บุญทำบาปไม่ได้บาปนี่ไม่เชื่อถือบุญกรรมทั้งหลายและตกนรกก็เราผู้ไม่เชื่อถือนะเราอย่าอวดดีอวดดีอวดเก่งเวลานี้เรายังไม่ได้ไปถามยมบาลดูไปยังไงคนนี้อวดดีเก่งๆยมบาลจะยอมรับไหมเข้ายอมปัดออกจากนรกเข้าไม่ได้เพราะคนนี้เก่งกว่าเราเขาหูดื้อหัวดื้อยิ่งกว่าเรานี่เคยมียมบาลคนไหนเห็นคนไปเห็นแต่จมเป่า จมป่อมป่อมอยู่ในนรกอเวจีนั่นไม่มีใครมีอำนาจบาทหลวงยิ่งกว่าอำนาจของกรรมที่ตนสร้างไว้สร้างไว้แล้วนั้นได้เลยไปจมด้วยกันทุกคนทั้งเรื่องดีเรื่องเรื่องความดีเออเรื่องความชั่วมีมากมีน้อยเจ้าของสร้างขึ้นมานั่นแหละเป็นมหาภัยต่อตัวเอง เราอย่าไปเข้าใจว่าใครจะมาปลดเปลื้องภัยนี้ออกได้คือบาปกรรมเราทำแล้วไม่เป็นบาปไม่เคยมีทำบาปต้องเป็นบาปทำบุญต้องเป็นบุญนี่ตลอดมาพระพุทธเจ้าจึงสอนตาม เรื่องความเป็นบาปเป็นบุญที่เป็นความจริงนี้แก่เราทั้งหลายจึงขอให้พากัน พินิจพิจารณาแก้ไขดัดแปลงตนเองแล้วเราจะเป็นที่แน่ใจในหัวใจของเราในชาตินี้เราก็อบอุ่นระลึกถึงความตายความตายธรรมดาผู้ไม่มีหลักเกณฑ์ยิ่งมีสร้างตั้งแต่ความชั่วโดยแล้วระลึกถึงความตายเหมือนจะสลบสลายนะคนธรรมดาก็กลัว ดิ้นรนกระวนกระวาย ทีนี้เมื่อเราได้สร้างบุญสร้างกุศลพอเราลึกถึงความตายเราอบอุ่นตายเราก็มีที่พึ่งเราไม่มีอะไร ที่จะทำให้ไขว่คว้าบุญก็มีทานเราก็ให้ทานมาประจำศีลก็รักษาภาวนาเราก็มีอยู่เป็นประจำนี่คือหลักแหล่งอันนี้คือที่ร่มเย็นของเราทำอันเป็นความร่มเย็นมีอยู่กับเราเราสร้างขึ้นมาอยู่ที่หัวใจของเราตายแล้วไปได้เลยทำบุญกุศลพาคนไปดีทั้งนั้นเวลาตายแล้วจะพระจะมากุศลาไม่กุศลาไม่สำคัญขอให้เรากุศลาของตัวของเราสร้างคุณงามความดีด้วยความฉลาดของตนตั้งแต่บัดนี้เป็นที่พอใจนี่เป็นหลักใหญ่ของศาสนา เนี่ยหลวงตาได้เทศนาว่าการต่อพี่น้องหลายนี่เทศด้วยความอาถรรพ์ชาญชัยไม่จะโลกฐานในเรื่องนรกอเวจีสวรรค์พรหมโลกนิพพานปรากฏจ้าอยู่ในหัวใจนี่แล้วท่านทั้งหลายว่าหลวงตานี่โกหกเหรือ ถ้าหลวงว่าหลวงตาโกหกท่านพุทธเจ้าที่สอนไว้แล้วก็โกหกไปหมดเราก็อยู่กับผู้ไม่โกหกคือกิเลสเต็มหัวใจตอนนั้นแล้วเราพยายามแล้วเราระวังนะตายแล้วจะไปทิศไหนเองใดที่ ที่คนดิบคนดีไม่โกหกนั่นนะ พระพุทธเจ้าก็เป็นศาสดาโกหกเสียตรัสรู้ธรรมขึ้นมาก็ไม่ยอมรับว่าเป็นศาสดาสาวกทั้งหลายตรัสรู้ธรรมตามพระพุทธเจ้าเพราะในการปฏิบัติของตนเองเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาก็ไม่ยอมรับเสียแล้วปฏิบัติเต็มกำลังความสามารถของเรา ปรากฏผลขึ้นมาเป็นลำดับเขาไม่มีความยอมรับเสียแล้วก็หมดเท่านั้นศาสนาเข้าใจไหม